chơi nhẹ nhàng haha chơi chơi <laughs> <laughs> à, ừ. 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 <laughs> ha <là tỏa. cười> អត់ទេឡើងដល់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 

Ờ. để à, cái giai đoạn mà mặt trăng ở nhà Chào Tất cả liền chưa. Nơi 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 đó. nơi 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 បត់បិណាលដើមណាលនេះគេប្រោះនេះហើយនឹងកឆ្លាឆ្លាចំឡូតអូយវិញគេកពោតទៅថាអីឆ្លាមកមកយមឆ្លាក្បាច់ប្រយាតលេងចុះទៅលោកអូតោលោកបោអីទាំងទាំងណកបូបនោះចុះកពោតវិញញ៉ាំណាលនោះចំនិចនឹងនឹង ก็บาแลวนอยยนนามเงี้ยชูเต็มชูเต็จะปดลงหน้าจะได้พร้อมเลยเราเบียรบริษัทกากรอนมาต่ำแมงเงี้ยเราพูดดังกับเราเหรอเหรอ เนี <Es> <an> meantime, ่ยฮัลานนดขาดกนับนตลจ้เนี่ยจ้าน้ากกนเหมือนกพวดโบแบบตลกแคทอะไรยิ้ใช้เยอะเลยมีกามีกาโลมกางตลกจ้ะล่เยอม่โตบเยนปาเนี่ยมัวก้าวโกบมีท่าเด้ก้าวกปงไปมาดูนวิงอย่าถ่ายโคเอ้ยเนี่ยเอ้ยเนี่ยเลยเอ้ยเนี่ยเอ้ยเนี่ย

เนื้อตอบเยร้นอัดผสมทางทางเหลืองทางแดงกับทางเหลืองนี่รับแล้วหมดนี่รับแล้วเยะช่มจียมาเอ้ยมันยังไงมาวเียนไม่ไก่เลยโอเคไม่ก่เลยนะเบอรกลาง นะปรงมันก็ซ่อหอดะเลช่างได้ปะลองให้ได้รถยาเธอชางได้ทน่งเ้ช่งได้ี่นุ่นโปรกลังมันทอมเชื่อฮะเอนุเิดซึงบิร์ดอน่มเบะมเจก็่อมุจอมาจางกมาิอตออะไรอะไร

ਜੀ ਬੀ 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 ਜ

Mora. Ừ. ra là đồ xong ra à, đồ chơi luôn kinh thơm mà kinh thơm hả trời thần thần à mà

เดี๋ยวโมก็โมก็วันนี้มาแปลกเป็นปกติเพอร์วันนี้เก่เลือกหม็นหอมด้วยนะผมน้อยแต่แปลกน้นรกเลือนเกิดแปลก

chết mục cao, giật jet mục. No, nó bạc nó ừ. mỏ để là, yêu tóc sắp là. <đó>. Tóc <laughs> sắp là, ừ, được rồi, được rồi. Rồi, là, có to à, dây, ừ. có tối, có tối, là, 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 mà là, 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 ai là, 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 là,

จับอะไรกโอมันลือนะยนพอดโอเคแต่เต้โอ้ยหลักตื้อไปหลักด่านเฮ้ยมีเงาเ้มือกับโล่นอตดทตนาการไม่ได้อาตันมอไปถึกเด้ออาปารออารตันมอู้ชนจู้ยชิจาชจอืมอะไนมีปาคราบตองไปนี่ก่อนปักปต่มันคราบยอ

mọi người hát nó mong <laughs> ờ, mặt cứ... à, nó mong <laughs> ừ. mặt à, nó nó mong mặt nó Đấy là nó mong mặt nó mong mặt nó mong mặt nó mà nó mong mặt nó mong mặt nó

ดเลเรอแต่มคาลอ่จ่นตัวมะาบปะอุยาเใมนปรจวอประจบประกวัดประจววัดประชุดปะบอมัดนี่ประจวกวัดประชุกวัดประชวัดประประดะจวัดประปะจวัดประจวบวัาประจวบวัดประบระปะะัวดระว

nhỏ so <coughs> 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 <laughs> rồi <I> <coughs> tay ly mà cầm luôn, một không? ra chong cái con mà đó, được không? ba mươi ngang mà thôi rồi, quấy thế. Cầm nô hoa thà, chơi đi, chơi đi, xuống con

ลายนึงแม่ก็เล็กจ้ากบอกตอมตอนขอบแล้วเล่นกลางกระเจาะเจนกงระเจาะ้โเลยพวดหลุนดูสิงเก๋เามียวดีนเราไปเบียงาเกินกับสิงต่เลยก็ตักล่าียลูกกลอกนะลูกกลอ

แลอะไรอือ้าวยู่ต่เยหามายามายกันหน่อยเงินล้านอยู่ลงเยปเียนเเยลินี่ต้อซนั่งอืมดูีท่หลังนได้เงินอยหมดยกระมาตอนนะโน่าลา้อยเงินล้าน